สวัสดีครับ ในซีรีส์สัมพัทธภาพตอนที่ผ่านๆมา เราได้พูดถึงความแปลกประหลาดต่างๆ ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเมื่อเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เช่น เวลาที่เดินช้าลง ระยะทางที่ยืดหดได้ Twin paradox ที่ฝาแฝดจะอายุไม่เท่ากัน หรือการเห็นลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่ตรงกัน สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่แปลกประหลาดไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่บอกว่ามวลของวัตถุจะเพิ่มขึ้นเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้น และวัตถุจะมีมวลเพิ่มขึ้นเป็น infinity ตอนที่ความเร็วของมันเข้าใกล้แสง เรื่องนี้มันมีจริงหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่มีจริงแล้วแน่ๆก็คือ หน้าร้านของแว่น Ophtus ที่อยู่ที่สยามสแควร์ซอยห้า กับร้านที่มีชื่อว่า Ophtus Eye Test Lab ที่ได้เปิดบริการแล้วตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคม Ophtus Eye Test Lab นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านแว่นเพื่อให้ไปลองแว่นธรรมดานะครับ แต่พวกเขายังมีโปรแกรมวัดสายตาร่วมกับนักทัศนมาตรผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบโปรแกรมในการใช้สายตากับจอคอมพิวเตอร์นานๆโดยเฉพาะ ใครที่ต้องจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ และอยากได้แว่นช่วยลดแสงสีฟ้า ก็อย่าลืมแวะไปที่ Ophtus Eye Test Lab สยามสแควร์ซอยห้ากันด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะซื้อแว่นจากทางร้าน หรือแฟนเพจ Ophtus ก็อย่าลืมใช้โค้ดสงสัย S O N G S A I เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยฟิสิกส์แบบง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเราจะผลักวัตถุสักชิ้นหนึ่งให้มันเคลื่อนที่ ถ้าวัตถุก้อนนั้นมีมวลที่น้อย เราก็จะผลักให้มันเคลื่อนที่ได้ง่าย แต่ถ้าวัตถุก้อนนั้นมีมวลที่มาก เราก็จะผลักมันยากมากขึ้น ต้องใช้แรงมากขึ้นในการผลักให้มันเคลื่อนที่ จริงไหมครับ ถ้าเราใช้แนวคิดเพียงแค่นี้ เราก็สามารถผลักวัตถุให้มีความเร็วแค่ไหนก็ได้ เพียงแค่ต้องใช้แรงให้ตรงกับที่มันต้องการ แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษบอกว่าวัตถุทุกชนิดถูกจำกัดความเร็วไว้ที่ความเร็วแสง ไม่มีอะไรที่จะเร็วกว่านั้นได้ นั่นก็เพราะว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ มวลของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งมวลเพิ่มมากขึ้น เราก็จะผลักมันยากมากขึ้น จนเมื่อความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลมันก็จะมีค่าเท่ากับ infinity เราต้องใช้แรงเป็นอนันต์ในการผลักวัตถุ นั่นทำให้เป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะทำให้ความเร็วของวัตถุเข้าถึงความเร็วแสง และมวลที่เพิ่มขึ้นจนเราต้องใช้แรงผลักเป็นอนันต์นั้น เรียกว่ามวลสัมพัทธภาพ หรือ Relativistic mass แต่ก่อนจะไปกันต่อ ขอบอกก่อนนะครับว่าการที่เราอธิบายว่ามวลของวัตถุจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วนั้น เป็นการอธิบายแบบเก่าที่นักฟิสิกส์ปัจจุบันไม่ชอบใช้กันแล้ว อย่างเช่น นักฟิสิกส์ชื่อดังชาวอเมริกันที่ชื่อว่าชอน แคโรล เขายังเคยพูดเลยว่าคำว่ามวลสัมพัทธ์ควรถูกแบนไปได้แล้ว นั่นก็เพราะว่าคำว่ามวลที่เพิ่มขึ้นตามความเร็วนั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย วัตถุไม่ว่ามันจะอยู่นิ่งหรือว่าเคลื่อนที่อะตอมมันก็เท่าเดิม น้ำหนักมันก็เท่าเดิม มวลมันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไง ซึ่งการอธิบายเรื่องนี้มันมีวิธีอธิบายแบบรัดกุม ชัดเจน มีความเป็นวิชาการ แต่ว่าผมจะไม่พูดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าคลิปของช่องนี้เป็นการอธิบายให้เห็นภาพรวมแบบย่อๆเท่านั้น ถ้าใครอยากได้แบบรัดกุมเชิงวิชาการ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สมมติว่ามีฝาแฝดอยู่สองคน คือนาย A และนาย B ที่ทั้งสองคนนี้มีความเหมือนกันทุกอย่าง และพวกเขากำลังวิ่งเข้ามาชกกัน เพื่อดูว่าใครแข็งแรงกว่ากัน แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนนี้เหมือนกันทุกอย่าง เราที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ด้านนอก จะเห็นทั้งสองคนชกกันด้วยแรงเท่าๆกัน แล้วกระเด็นออกมาด้วยระยะที่เท่ากัน ผลออกมาคือเสมอกัน ไม่มีใครชนะ แต่ในมุมมองของนาย A เขากลับไม่คิดแบบนั้นนะสิครับ ในกรอบอ้างอิงของเขา เขาจะเห็นตัวเองอยู่นิ่ง ส่วนนาย B กำลังเคลื่อนที่ และจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของ Einstein นาย A จะเห็นนาย B เคลื่อนที่ช้าลง นาย B จะง้างหมัดมาต่อยนาย A แบบภาพ slow motion ซึ่งถ้าหมัดของนาย B เคลื่อนที่ช้าแบบนี้ ต่อให้นาย A โดนต่อยก็คงไม่กระเด็น การแข่งขันครั้งนี้นาย A ชนะอย่างแน่นอน แต่ผลออกมากลับไม่เป็นอย่างที่นาย A คิด ทั้งสองคนชกกัน แล้วกระเด็นออกไปไกลเท่าๆกัน เราที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ จะบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ แต่นาย A จะแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ชนะ เรามาทวนวิทยาศาสตร์ม.ปลายกันนิดนึงนะครับ เราคงเคยได้ยินคำว่าโมเมนตัมที่เป็นปริมาณบ่งบอกว่าเราจะหยุดวัตถุนั้นยากแค่ไหน เราจะเห็นว่ารถไฟต่อให้เคลื่อนที่ช้า เราก็จะหยุดมันยาก เพราะว่ามวลมันเยอะ หรือกระสุนปืน ต่อให้มันมีมวลน้อย แต่เราก็หยุดมันยากเหมือนกัน เพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งเป็นไปตามสมการนี้ P เท่ากับ m คูณ v โดยที่ P คือโมเมนตัม m คือมวล และ v คือความเร็ว ดังนั้นโมเมนตัมจะเยอะได้ เราก็ต้องทำให้ m หรือ v ตัวใดตัวหนึ่งมีค่าสูง หรือจะทำให้ทั้งสองตัวมีค่าสูงเลยก็ได้ ถ้าว่ากันตามสมการนี้ นาย A จะบอกว่าตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ นาย B จะเคลื่อนที่ช้าลง โดยที่ความเร็วของนาย B จะถูกหารด้วยค่าแกรมมาหรือ Lorentz Factor ซึ่งเจ้าแกรมมานี้จะมีค่ามากกว่าหนึ่งเสมอ แล้วการที่นาย B เคลื่อนที่ช้าลงเป็นภาพ slow motion แบบนี้ มันจะทำให้โมเมนตัมของนาย B น้อยลง นาย A ควรจะชนะการแข่งขันนี้ การที่นาย A มองเห็นนาย B เคลื่อนไหวแบบ slow motion นั้น ก็เพราะว่าเวลาของนาย B เดินช้าลง ทำไมนาย A ถึงเห็นเวลาของนาย B เดินช้าลงด้วยการหารด้วยค่าแกรมมา ผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ กลับมาที่สมการโมเมนตัมของนาย B ที่นาย A มองเห็นกันนะครับ ถ้าเราเห็นแค่นี้เราจะคิดว่าการที่เวลาของนาย B เดินช้าลง จะทำให้โมเมนตัมลดลง แต่จากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัม โมเมนตัมของนาย B ควรจะเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าความเร็วของนาย B จะถูกหารด้วยค่าแกรมมาก็ตาม สมการโมเมนตัมที่ถูกต้องจริงๆนั้น มันจะต้องคูณทั้งสมการด้วยค่าแกรมมาหรือ Lorentz factor อีกทีทำให้ค่าแกรมมานั้นหักล้างกัน แล้วโมเมนตัมก็จะมีค่าเท่าเดิม ซึ่งนักฟิสิกส์ยุคก่อนก็ตีความว่าที่โมเมนตัมเท่าเดิม แม้ความเร็วจะลดลงนั้น ก็เพราะว่ามวลมีค่าเพิ่มขึ้น ด้วยการคูณกับค่าแกรมมาและเราเรียกเจ้าแกรมมาคูณ m นี้ว่ามวลสัมพัทธ์หรือ relativistic mass นั่นเองครับ ซึ่งเราจะเขียนสมการโมเมนตัมแบบนี้ก็ได้ รวมถึงสมการ F เท่ากับ ma ด้วย m ในสมการนี้ก็เป็นมวลสัมพัทธ์เช่นกัน แต่ก่อนจะไปกันต่อ คนที่ได้เรียนฟิสิกส์ม.ปลาย คงสงสัยว่าแล้วสมการ P เท่ากับ m คูณ v ที่เราเรียนกัน มันไม่มีค่าแกมมา ถ้าเราไม่คูณค่าแกมมาเข้าไป มันจะผิดไหม คำตอบคือก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าในสถานการณ์ทั่วๆไปนั้น ค่าแกรมมาจะใกล้เคียงหนึ่งมาก จนเราสามารถตัดมันออกไปได้ แม้แต่ความเร็วของกระสุนปืนไรเฟิลยังทำให้ค่าแกรมมาเพิ่มขึ้นเท่านี้เองครับ ถ้าเราอยากให้แกรมมามีค่าสูงขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เราต้องทำให้วัตถุมีความเร็วขนาดที่สามารถเคลื่อนที่รอบโลกได้ภายใน หนึ่ง วินาที ซึ่งเรายังไม่มีเครื่องบินที่เร็วขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นการคำนวณในสถานการณ์ปกติ เราก็สามารถตัดค่าแกรมมาออกไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีเทคโนโลยีที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าใกล้แสงได้แล้วแล้วก็ เราก็จะไม่สามารถตัดค่าแกรมมาออกไปได้นะครับ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง แกรมมามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง แกรมมามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง แกรมมามีค่าเท่ากับ สองจุดสองเก้าสี่ ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง แกรมมามีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์แปดเก้า ยิ่งเรามีความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสงเท่าไหร่ ค่าแกรมมาก็จะเพิ่มขึ้นแบบ exponential และที่ความเร็วแสง ค่าแกรมมาก็จะเท่ากับ infinity และเมื่อแกรมมามีค่าเป็น infinity มวลสัมพัทธ์ก็จะมีค่าเป็น infinity ด้วย จากสมการโมเมนตัมและสมการ F เท่ากับ เอ็ม เอ การที่จะเปลี่ยนแปลงความเร็วของวัตถุที่ความเร็วแสงก็ต้องใช้แรงและโมเมนตัมเป็น infinity ด้วยเช่นกัน หรือพูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เราสามารถรวมแรงทั้งจักรวาลเข้ามาได้ มันยังไม่พอที่จะผลักวัตถุให้มีความเร็วเท่าความเร็วแสงเลยครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าไม่มีอะไรเร็วกว่าแสงได้ เพราะว่าทั้งจักรวาลนี้มีแรงไม่พอ นั่นเองครับ ส่วนแสงหรือโฟตอน มันไม่มีมวล มันเลยไม่ถูกจำกัดด้วยมวลสัมพัทธ์ มันจึงสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดของจักรวาลได้ จริงๆผมจะจบเรื่องมวลสัมพัทธ์ไว้แค่นี้ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนักฟิสิกส์จะไม่พอใจเอา นั่นก็เพราะว่าคอนเซปต์เรื่องมวลสัมพัทธ์มันค่อนข้างโบราณแล้ว และจะพยายามเลิกใช้กัน สาเหตุที่พยายามเลิกใช้ก็เพราะว่ามันเข้าใจผิดได้ง่าย วัตถุในจักรวาลต่อให้มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่ไหนก็ตามจำนวนอะตอมของมันก็ไม่ควรเปลี่ยนแปลง มวลของมันควรจะเท่าเดิม จริงไหมครับ หรือถ้ามีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านโลกด้วยความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของอิเล็กตรอนต้องเพิ่มขึ้นจนเกือบเป็นอนันต์ อิเล็กตรอนก็จะบิดโค้งกาลอวกาศจนกลายเป็นหลุมดำ แล้วมันจะต้องดูดโลกเข้าไปแล้ว หรือที่เซิร์นพวกเขาได้เร่งอนุภาคให้มีความเร็วเข้าใกล้แสงอยู่บ่อยๆ ถ้ามวลเพิ่มขึ้นตามความเร็วจริง มันก็ควรเกิดหลุมดำในโลกไปนานแล้ว นักฟิสิกส์บางคนเลยอธิบายว่า มวลสัมพัทธ์เป็นเพียงคุณสมบัติอย่างหนึ่งของวัตถุที่ต้านทานการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ จะใช้ในสมการโมเมนตัมหรือสมการ F เท่ากับ เอ็ม เอ มวลสัมพัทธ์ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับน้ำหนัก หรือจำนวนอะตอมในวัตถุเลย แต่สมการที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนัก หรือความโน้มถ่วง จะใช้มวลที่เรียกว่า gravitational mass หรือมวลโน้มถ่วง ซึ่งเป็นคนละตัวกับมวลสัมพัทธ์ โดยที่ gravitational mass จะมีค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ความเร็วจะเพิ่มขึ้น โดยมันจะมีค่าเท่ากับมวลนิ่ง หรือ rest mass เสมอ ซึ่งมวลนิ่งก็คือมวลที่บ่งบอกปริมาณสสารที่วัตถุนั้นมี ที่วัดได้เมื่อวัตถุนั้นมีอัตราเร็วเป็นศูนย์ พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ มวลที่วัดได้ตอนมันอยู่นิ่งนั่นแหละครับ การที่มวลสัมพัทธ์มากขึ้น หมายถึงเราจะผลักวัตถุให้เคลื่อนที่ยากขึ้นเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มันมีน้ำหนักเลยนะครับ มวลสัมพัทธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำหนัก หรือความโน้มถ่วงเลย แต่เพราะคำว่ามวลนี่แหละ เลยทำให้หลายคนสับสน จริงไหมครับ ชอนแคโรบอกว่า จริงๆ แล้วเราไม่ควรใช้คำว่ามวลสัมพัทธ์เลย เดี๋ยวเราจะสับสนกับน้ำหนัก ตั้งแต่ยุคนิวตันเราเคยเข้าใจว่ามวลกับพลังงานเป็นสองสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ไอน์สไตน์ทำให้เรารู้ว่ามวลกับพลังงานเป็นสิ่งเดียวกัน จากสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง โดย E คือพลังงาน ส่วน M คือมวล และ C คือความเร็วแสง ซึ่ง M ในสมการนี้คือมวลสัมพัทธ์นะครับ แปลว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ พลังงานก็จะมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่เพิ่มขึ้นตามความเร็วก็คือพลังงานไม่ใช่มวล ดังนั้นเราไม่ควรพูดว่ามวลเพิ่มขึ้นตามความเร็ว แต่ให้พูดว่าพลังงานเพิ่มขึ้นตามความเร็วแทน และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของมวลสัมพัทธภาพ หรือ Relativistic mass ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือ และค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือเห็นแย้งอะไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ แต่ขออย่างเดียวคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ